เอ้ยมันตึงคึแต่วิวตามมูนี่นะบรรยากาศดีเขียวชะอุ่มพุ่มสวัยเก็บตังค์ได้จะมาซื้ออยู่ตามมูเนี่ย สวัสดีครับ ผมปู่จันลองใหม่ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวในชุมชนของชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงราย แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านห้วยแม่ซ้าย หมู่ 11 ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองเชียงราย ซึ่งเป็นชุมชนของชาติพันธุ์อิ้วเมี่ยน กลุ่มชาติพันธุ์อิ้วเมี่ยน มีชุดเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น อันนี้ใช้เวลาสักประมาณกี่วันนะครับ
8 เดือนเจ้า
8 เดือนพโมสังโฆ อาหารชาติพันธุ์ที่นี่ก็มีหมูอบถั่วเหลือง จื่อเปิ้นแต่จื่ออย่างจื่อภาษาของอิวเมียน
ออบ
ออบเมนูเนี่ยนะครับเปิ้นจะใจในประเพณีหรืองานอย่างครับ หรือว่าทำกินกันทั่วไปแบบ
ส่วนมากก็จะเป็นงานแต่งเองเจ้า
คนดูครับ อย่าอิจฉาผมนะครับ และนี่คือความสวยงามครับของชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงราย สีสันแห่งล้านนาครับปั๊ม